สวัสดีครับพวกผมจะมานำเสนอโครงงานแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงแบบปรับค่าได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวเครื่องนี้ครับ ซึ่งเครื่องนี้มีประโยชน์กับการต่อวงจรเบื้องต้นครับ
หลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ข้างในประกอบไปด้วยวงจรกับหม้อแปลงค่ะ หม้อแปลงจะทำหน้าที่แปลงไฟในบ้าน 220 โวลต์ ลงมาเหลือ 24 โวลต์ จะแปลงจากไฟ AC เป็น DC แล้วซึ่งเราสามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 0 โวลต์ไปถึง 24 โวลต์ค่ะ จ่ายกระแส 1 แอมป์ปรับด้วย volume ค่ะ
สวิตช์ จากนั้น เราปรับแรงดันไว้นิดนึง เพื่อวัดนะครับ จะเห็นว่าตอนแรกมีแรงดันมา 1.338 โวลต์นะครับ พอเราหมุนตัว volume เพิ่มขึ้น จะเห็นว่าแรงดันที่ได้มีค่ามากขึ้นครับ ขอบคุณครับ